สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมขับรถอยู่บนถนนสาย 24 นะครับ จากอำเภอปราสาทนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ ที่นี่คืออำเภอประโคนชัยจังหวัด Buriram นะครับคุณผู้ชมครับ อำเภอประโคนชัยซ้ายมือก็เป็นบิ๊กซีมาร์เก็ตนะครับ ผมกำลังมาติดไฟแดงนะครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองนะครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองของ อำเภอประโคนชัยนะครับคุณผู้ชมมาดูความเจริญของอำเภอประโคนชัยกันนะครับ สองข้างทางริมถนนสาย 24 นะครับคุณผู้ชมก็ มีตึกรามบ้านช่องกันเยอะแยะก็เจริญพอสมควรนะครับ เลี้ยวขวาก็ไป Buriram ได้นะครับ ตรงไปไปนครราชสีมานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอบ้านกรวดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือในตัวเมืองของอำเภอประโคนชัยนะครับ มีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อุทยานน้ำกระแสชันนะครับคุณผู้ชมครับ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลประโคนชัยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ มองเข้าไปผมมองเข้าไปนะครับ เป็นโรงพยาบาลใหญ่อยู่นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขา Prakhonchai นะครับ จังหวัด Buriram นะครับคุณผู้ชมครับ ไฟแดงเยอะเหมือนกันนะครับอำเภอประโคนชัยนะครับ มันติดไฟแดงเดี๋ยวผมจะหยุดพอสไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูในเมืองประโคนชัยกันต่อครับ ผ่านไฟ แยกไฟแดงที่2นะครับ นี่กำลังจะข้ามไป <coughs> ก็ตอนนี้ก็แยกไฟแดงที่2นะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คืออำเภอประโคนชัยนะครับ ข้างหน้าผมมองเห็นมีธนาคารออมสินด้วยนะครับ อำเภอประโคนชัย จังหวัด Buriram นะครับ ผมผ่านอำเภอนี้บ่อยมากนะครับ เนื่องจากว่ามาจากทางศรีสะเกษเนี่ยจะผ่านประโคนชัยบ่อยมาก แต่ไม่เคยรีวิวนะครับ วันนี้จะรีวิวซ้ายมือโลตัสนะครับเทสโก้โลตัส เป็นโลตัสขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมสังเกตดูเป็นโลตัสขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็น บิ๊กเลยนะครับเป็นโลตัสใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกนอกเมือง Prakhonchai แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็กำลังจาก Prakhonchai ก็ผมก็จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอนางรองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หยุดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ